สวัสดีครับซื้อขนมครับ20ครับ3,050ครับ
เอาห่อหนึ่ง
อันนี้ครับ
อันนี้
นี่ครับลุ้นลอตเตอรี่ไหมครับผม
มี29ไหม
อ๋อ29ไม่มีครับเป็นเลขดังของแม่น้ำสองครับ
85
85ก็ไม่มีครับเป็นเลขดังของเจ๊ฟองเบาครับผม
อะไรก็ไม่มีงั้นเอา00มา
เอา00นะครับ
เท่าไหร่คะ
ครับ 80 บาทครับ
ดีนะขายไม่เกินราคาไม่ต้องทอนค่ะ
ได้ครับ ขอบคุณครับ เรื่อยๆนะครับ คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อย แตงโมไงครับ
ลูกหนึ่ง
โอ้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เอาพี่ไปตลาดมาหรอได้ของมาเยอะเลยอ่ะ
เปล่าไปกินหมูกระทะร้านตั้งเตามา